กราบขอโอกาสหลวงพ่อพระเดชพระคุณด้วยความเคารพอย่างสูง กราบขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกท่านทุกรูป และเจริญพร อนุโมทนาศรัทธาญาติธรรมทุกท่านทุกคน วันนี้ก็เป็นวันปกตินะ เข้าสู่วันปกติธรรมดาหลังจากที่ร่วมกิจกรรมมาหลายวัน นะสามวันด้วยกันนะก็คือวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะวันนี้ก็เป็นวันปกติธรรมดา เป็นวันศุกร์ นะสุดสัปดาห์ หลวงพ่อก็เดินทางไปสหรัฐอเมริกานะ ตั้งแต่เมื่อเช้ามืดตีสามขึ้นรถตีสามยี่สิบนาที ไม่ได้บอกหวยนะ นะ ที่เป็นหวย นะก็มาส่งท่านเมื่อคืนนี้ นะท่านก็ขึ้นรถประมาณตีสามยี่สิบนาทีประมาณนี้ นะก็คุยกับศรัทธาญาติโยมอยู่แล้วก็ศรัทธาญาติโยมก็รอรับส่งท่านหลายท่านหลายคนด้วยกัน นะท่านก็ปรารภหลายเรื่องหลายอย่างหลายประการให้ฟัง นะท่านก็ไปปฏิบัติศาสนกิจก็คือช่วงเทศกาลของทอดกฐิน นะที่วัดต่างประเทศ ที่หลวงพ่อท่านต้องดูแลรับผิดชอบ หลายวัดด้วยกันนะไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนงานการท่านก็เยอะ นะเราอยู่ทางนี้ก็ส่งใจช่วย นะสวดมนต์ไหว้พระ นะก็ให้ ส่งกำลังใจถึงครูบาอาจารย์อนุโมทนากับสิ่งที่ครูบาอาจารย์ท่านประกอบกระทำ นะหลังจากที่ส่งท่านเสร็จนะก็ ตีสี่ก็ขึ้นมาสวดมนต์กับญาติโยมนะสวดมนต์เสร็จก็นั่งอยู่หน่อยหนึ่งรู้สึกว่ายุงมีปฏิสัมพันธ์ดีมาก ยุง ยุงกินนะยุงบริโภค นะนั่งอยู่ยุงมันก็บริโภคนะก็เจือจานแบ่งปัน เลือดเนื้อเชื้อไขให้มันบ้างนะเกิดเราเป็นเอดส์มันก็จะได้เป็นเอดส์ด้วย ทำนองนั้น แต่ไม่รู้เราจะเจือจานมันหรือว่ามันจะเจือจานเรานะ นะมันมีเชื้อมาลาเรียเราก็คงจะเป็นด้วยทำนองนั้นนะตรงกันข้าม เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องธรรมดา ศรัทธาญาติโยมนะเมื่อมีผู้ล่าก็ยังมีผู้ถูกล่า นะยุงมันก็มีเลือดเป็นอาหารใช่ไหม นะจะให้มันไล่มันไปกินหญ้ามันก็คงจะไม่ไปอ่ะใช่ไหมล่ะ จะไล่ยุงไปกินหญ้ากินผักเหมือนกับคนเนี่ยมันก็ไม่ไปแหละเพราะว่าเลือดมันก็เป็นอาหารของยุง นะ แต่ถ้าจะพูดจริงๆในคนเนี่ยเอาเปรียบนะเอาเปรียบสัตว์ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควร นะวัวควายเนี่ยกินหญ้านะแต่คนเนี่ยกินได้หมดเกือบทุกอย่าง ใช่ไหม นะเนื้อหนังมังสาก็กินได้ผักหญ้าก็กินได้นะ ถ้าไล่ยุงไปกินหญ้าถ้าเกิดยุงมันไล่กลับทำไงคนก็ไปกินหญ้าสิ <laughs> แล้วคนจะรู้สึกยังไง นะเพราะฉะนั้นแล้วก็แบ่งสรรปันส่วนกันไปมันกินเราบ้างเราก็กินสัตว์กินอะไรเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นในคนค่อนข้างที่จะเอาเปรียบสัตว์อยู่พอสมควร นะยุงมันก็มีปฏิสัมพันธ์ดีนะบนศาลา ในช่วงเช้ามืด นะ อันนี้ก็ถือว่า <laughs> นะเป็นการให้ทาน นะ เป็นการให้ทานโดยเฉพาะเลือดนะก็ให้มันนะ แต่คนเนี่ยโอ้โหบางทีกินเลือดสดๆก็มีนะคนเนี่ยอาตมาก็เคยเห็นอยู่นะตอนเป็นเด็ก ฆ่าวัวฆ่าควายนี่แหละนะ เอามีดจ้วงคอมันอีกแล้วก็ลองด้วยกะละมังลองเลือดมันไหลออกมานะแล้วก็เฉือนเนื้อของมันมากินกับเลือดสดๆนั่นนะโอ้โหคนเนี่ย ยักษ์มารเนี่ยต้องไปไม่ต้องไปดูที่ไหนอะดูที่คนเนี่ย นะเพราะฉะนั้นเวลาที่คนตายเนี่ยทำไมถึงเหม็นกว่าสัตว์อื่น นะเพราะว่ากระเพาะของคนเนี่ยมันเป็นที่สั่งสมของซากสัตว์ นะเป็นที่สั่งสมของซากสัตว์นะซากสัตว์เนี่ย คนจึงเหม็นนะเหม็นกว่าสัตว์อื่นนะเวลาที่คนตายลงไป นะแม้กระทั่งกลิ่นของมนุษย์เราเนี่ย นะเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างที่จะเหม็นนะแต่ที่มันหอมเพราะอะไร เพราะเครื่องประเทืองผิวต่างๆนานาเราก็อาบน้ำทุกวันเห็นไหมฟอกสบู่ทุกวัน นะแต่ถ้าไม่อาบน้ำก็ลองดูที่ส่งกลิ่นเนี่ยเสื้อผ้าที่มันสะอาดเธอซัก พับเก็บไว้อย่างดีนะ ซักด้วยเอเซนต์อย่างดีนะ ซักด้วยน้ำยาอย่างดีมาสวมมาใส่เข้าเหงื่อไหลใครย้อยออกไปแล้วมันก็สกปรกมันเหม็น นะต้องฟอกสบู่อยู่อาบน้ำอยู่สม่ำเสมอ นะอาบน้ำแล้วก็ยังไม่พอนะก็เครื่องประเทืองผิวก็คุมเข้าไปอีกปะเข้าไปอีก นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยธรรมชาติของร่างกายนี่พระพระพุทธเจ้าท่านหนึ่งให้พิจารณาว่ามันเป็นสิ่งที่สกปรกโสโครก นะไม่สวยไม่งามนะทุกอนูรูขุมขนเนี่ยมันมีแต่สิ่งสกปรกไหลออกมาเราตื่นเช้า ตอนเช้าขึ้นมามามีอะไรบ้าง เนี่ยอย่างร่างกายมนุษย์เราเนี่ยครูบาอาจารย์นั้นบอกว่าเต็มไปด้วยอุจจาระ นะใช่ไหม บนหัวนะมีอะไรขี้หัวขี้รังแค นะตื่นขึ้นมาตามีอะไรบ้างก็ขี้ตาใช่ไหมหูก็มีขี้หู ขี้ฟันขี้ปาก นะสารพัดเลยนะแล้วก็ตามเนื้อตามตัวก็มีขี้เราไม่ใช่ขี้ใครหรอก นะขี้เราเองนั่นแหละ นะเนี่ยเห็นไหมนะมันเป็นสิ่งปฏิกูลโสโครกเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านจึงให้พิจารณา นะเวลาที่ตัวตนคนเราตายไปจึงจึงเหม็นกว่าซากสัตว์ทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยนะพิจารณาให้เกิดปัญญา นะเมื่อวานนี้ นะก็เล่าเรื่องไปทำเสียงของให้ญาติโยมฟังนะ ก็ได้ให้แง่คิดหลายอย่างอยู่นะก็ยังไม่จบ นะเพราะว่ามันเป็นละครเรื่องยาวนะไปแค่สองวัน <laughs> นะไปแค่สองวันแต่เป็นละครเรื่องยาวนะ ชีวิตของคนเราเนี่ยถ้าจะพิจารณาหรือทบทวนให้ดีแหละศรัทธาญาติโยมมันเป็นละครที่เรื่องยาวนะ ชีวิตของคนเราเนี่ยแต่ละวี่แต่ละวันเนี่ยบางครั้งบางทีมันก็ซ้ำซากจำเจ นะแต่ถ้าเราพิจารณาทบทวนเนี่ยแต่ละวันมัน ใช้ชีวิตยังไงบ้างตัวของเราเนี่ย นะแม้กระทั่งใจของเราเนี่ยแต่ละครั้งแต่ละวินาทีเนี่ยมันคิดอะไรบ้าง นะถ้าเราตั้งใจออกมาจดจริงๆเนี่ยจดความคิดของเราเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยกระดาษหรือว่าสมุดเล่มหนึ่งเนี่ยคงจดไม่ไหวมันเยอะ นะความคิดเนี่ยแต่เราก็จดไม่ได้พอจะจดแต่ละครั้งแต่ละทีตั้งใจจดหน่อยมันจดไม่ออกบางทีมันคิดไม่ออก แต่ว่าพอไม่ตั้งใจคิดเนี่ยสารพัดความคิดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเห็นไหมเนี่ยกระดาษเล่มสมุดเล่มหนึ่ง ก็จดไม่หมดอ่ะเพราะว่ามันเยอะ นะ ไปวันแรกก็ไม่มีปัญหาอะไรนะไปวันที่สองเนี่ยไปทดสอบหน่อยกลางวันนะไม่ใช่กลางคืนนะทีนี้กลางวัน ตั้งใจไว้ว่าจะมาเดินขึ้นเขาลงเขาสักหน่อย ตอนแรกว่าจะตั้งตั้งใจในช่วงบิณฑบาตแต่ปรากฏว่าเดือนกว่าๆมาแล้วก็มีโยมเขาศรัทธา เขาก็เอารถมารับพระมาส่งพระไปบิณฑบาต เพราะว่ามันไกล นะทางรถนี่มันก็ขึ้นไปสู่บนยอดเขาได้อยู่แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะโค้ง นะ ทางตรงก็คือทางเดินแต่ก็ไกลเหมือนกันทางเดินก็ประมาณไปกลับก็แปดกิโลจะลำบากตอนขึ้นเขาลงเขา แต่ก็โยมมีศรัทธาโยมคนหนึ่งที่เขามีศรัทธา นะเขาก็เอารถมารับส่งพระ นะมาบิณฑบาตแล้วก็รับกลับ นะเขาก็ไปวัดทุกวันทุกวันนั่นแหละเขาก็ภาวนาไว้ นะเขาก็เคยมาทำงานกรุงเทพเขาก็เล่าประวัติให้ฟังว่าเคยมาทำงานกรุงเทพแต่ผมก็อยู่ไม่ไหวหรอก นะเพราะว่าใจมันไม่มีความสุขนะอยู่กรุงเทพใจไม่มีความสุข นะก็เป็นเรื่องสภาพแวดล้อมสิ่งแวดล้อมนะศรัทธาญาติโยมมีส่วนมากๆนะสิ่งแวดล้อมเนี่ย นะ สถานที่อันสัปปายะเนี่ยพระพุทธเจ้าว่าเหมือนกับการมาปฏิบัติธรรมนี่แหละ นะถ้าสถานที่มันสัปปายะสิ่งแวดล้อมมันเป็นใจมันก็ไปได้ง่ายมันส่งผลต่อจิตใจด้วย เช่นเดียวกันนะท่ามกลางความศิวิไลของเมืองหลวง นะความวุ่นวายมันก็เกิดขึ้น นะแต่ถ้าคนไหนที่มีจิตใจเข้มแข็งนะก็ภายนอกถึงจะวุ่นวายแต่ภายในใจก็สงบเย็นอันนั้นคนที่มีจิตใจที่เข้มแข็งได้รับการฝึกปรือมาแล้ว นะ โยมเขาก็กลับไปอยู่ที่บ้านไปปลูกผักปลูกหญ้าแล้วก็ภาวนาพระ ว่าจะรับส่งพระคุณเจ้า นะในเรื่องของบิณฑบาตเพราะว่าเห็นใจพระคุณเจ้านะเพราะว่าเคยไป ถางทางให้กับพระคุณเจ้าทางบิณฑบาตเนี่ยคงจะไม่ไหวละพระคุณเจ้าเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเดินลำบาก ตามโขดหินตามอะไรต่างๆนานาต้องซอกแทรกไปตามซอกหินเวลาไปบิณฑบาตเนี่ย ก็ถางทางถางหญ้านะกว่าที่จะมาถึงบ้านก็จีวรก็คงจะเปียกไปหมดเพราะว่าชุ่มด้วยน้ำหมอกน้ำค้าง ที่มันเกาะตามต้นไม้ใบหญ้าที่เดินผ่าเดินฝ่าไปเนี่ย เขาก็เลยเอารถมารับส่งทุกวันทุกวันแต่ก็ตั้งใจไว้ว่า เออเราก็มาฝึกตัวเราเองเนี่ย นะโยมเขามีจิตศรัทธาอยู่ นะเราก็ไม่ได้ยังศรัทธาเขาให้ตกไป แต่ว่าตั้งใจว่าเดี๋ยวจะลงเดินลงเดินเขาดู ลง ลงเขาดูสักครั้งหนึ่งก็ยังดี นะปรากฏว่าก็เดินลงไปเพื่อพิสูจน์กำลังขาของตัวเองด้วยแล้วก็พิสูจน์กำลังใจของตัวเองด้วยเหมือนสมัยเป็นเณรไหม เป็นเณรบวชใหม่อายุสิบสามปีเนี่ยขึ้นเขามันสบาย นะขึ้นสามวันแรกเนี่ยโอ้โหยานวดทุกประเภทเนี่ย นะ ยานวดนี่ต้องใช้เลยนะขึ้นเขาสามวันแรกเนี่ยศรัทธาญาติโยมเส้นนี่ตึงหมดเลยล่ะ นะขึ้นมาแล้วนี่แทบจะเดินไม่ได้เลยไอ้ตอนขึ้นมันไม่มีปัญหาเนี่ย แต่พอตกกลางคืนมาช่วงนอนเนี่ยแหละเส้นมันตึง เส้นมันค้าง นะสามวันแรกเนี่ยมันตึงแต่พอเราทำไปเรื่อยๆขึ้นเขาบ่อยๆเนี่ยสภาวะของเรามันปรับร่างกายของเรามันปรับ มันเปลี่ยนแปลงนะมันก็สามารถที่จะทนได้ จากที่ขึ้นเขาเดินบิณฑบาตเนี่ยถ้าตัวเปล่านี่มันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะศรัทธาญาติโยม แต่ถ้าบิณฑบาตเนี่ยบาตเนี่ยมันหนักยิ่งข้าวเหนียวนี่ไม่ต้องพูดถึงว่าน้ำหนักมันขนาดไหนเต็มบาตรอย่างเงี้ย จะขึ้นยังไง นะต้องพักสามครั้งนะถึงจะถึงยอดเขา นะเหมือนลิ้นนี่ห้อยเลยนะ เนี่ยเห็นหมามันวิ่งแล้วลิ้นห้อยนี่นึกถึงสภาพตัวเองเลย เข้าข่ายเลยลิ้นห้อยเหมือนสุนัขเลย <laughs> นะเวลาสุนัขมันวิ่งมันวิ่งเนี่ยสังเกตมันลิ้นห้อยเนี่ยมันเหนื่อยไอ้เราก็เหมือนกันเนี่ย นะขึ้นใหม่ๆนะต้องพักสามครั้งแต่พอมันเคยชินเนี่ยสภาวะร่างกายมันมันปรับได้ นะมันก็พักครั้งเดียวก็คือขึ้นไปพักบนบนยอดเขาเลยกัดฟันสู้ นะ ทนสู้ก่อน นะศรัทธาญาติโยมทนสู้ก่อนพอเราทนสู้ได้แล้วได้แล้วเนี่ยมันจะนำไปสู่การสู้ทน นะเมื่อทนสู้ได้แล้วจะนำไปสู่การสู้ทนนะ ทนสู้ก่อนตอนแรกมันลำบากเราก็ทนสู้ก่อนพอเราร่างกายมัน ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วจิตใจมันเข้มแข็งแล้วเนี่ย เมื่อเจออะไรมันก็จะ สู้แบบทน นี่เห็นไหมสู้แบบทนไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคและปัญหาเนี่ยการทนสู้นำไปสู่การสู้ทน นะเมื่อเจอปัญหาเจออะไรเกิดขึ้นมาก็ได้พื้นฐานความเพียรความลำบาก ขันติธรรมนั่นแหละที่นำไปสู่การที่เราเป็นผู้ที่ สู้ทนนะทนสู้ได้ นะอันนี้ก็คือสิ่งที่ได้แล้ววันนั้นก็พิสูจน์ตัวเองหน่อยเดินลงไปฉันเสร็จ นะฉันเสร็จแล้วก็เดินจงกรมให้อาหารมันย่อยสักหน่อยหนึ่งนะประมาณสักเที่ยงก็เดินลงไป เดินลงไปจนถึงเชิงเขาจนถึงร่องน้ำมันเป็นร่องเป็นห้วยต่ำสุดแล้ว นะแต่ไม่ถึงบ้านนะถ้าเดินเข้าบ้านนี่ก็คงจะสามกิโลสี่กิโลนะเกือบ นะเดินถึง พื้นล่างก็คือ ตีนเขาเชิงเขาเป็นห้วย แล้วก็เอาหันหลังกลับทีนี้ หันหลังกลับก็มองทางที่ลงมาโอ้โหทำไมมันสูงจังเลย นะมองขึ้นไปนะมันสูง นะแล้วมันก็ไม่ได้ตรงนะศรัทธาญาติโยมมันโค้งไปโค้งมานะมองขึ้นไป แล้วจะขึ้นไหวไหมเนี่ย นะเห็นไหมนะใจมันตัดสินแล้วนะยังไม่ได้ทำแล้วนะใจตัดสินแล้วจะขึ้นไหวไหมเนี่ยใจมันบอกตัวเองอาการท้อมันก็เกิดขึ้นมานะ แต่ว่าจำเป็นก็ต้องขึ้นถ้าไม่ขึ้นก็ต้องอยู่ตรงเนี้ยใช่ไหม ถ้าไม่ไม่ขึ้นมันก็อยู่แต่ตีนเขาเชิงเขาเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นจำเป็นเนี่ยเหมือนชีวิตของเราเหมือนกัน ถ้ามัวแต่นั่งท้อเนี่ยชีวิตมันดำเนินไปอยู่เรื่อยๆเนี่ยถ้าเราไม่ดำเนินไปมันก็แค่นั้นล่ะศรัทธาญาติโยมมันก็ไม่ประสบความสำเร็จอะไร นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้อง ถึงแม้มันจะลำบากในการดำเนินชีวิตก็ต้องก้าวไปข้างหน้าเหมือนกันขึ้นเขานี่เหมือนกัน เมื่อเราลงมาสู่ตรงนี้แล้วเนี่ย เราก็ต้องขึ้นไปบนยอดเขาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันอยู่บนยอดเขาเนี่ยนะบริขารของเราก็ดี นะที่พักของเราก็ดีมันก็อยู่บนยอดเขาเนี่ย แต่เชื่อแน่นอนนะศรัทธาญาติโยมนะ เมื่อถึงไปถึงยอดเขาแล้วไปอยู่บนยอดเขาแล้วจะมีความสุขใจ นะเหมือนกับที่เราบากบั่นกับปัญหาในชีวิตเนี่ย ถ้าเราผ่านพ้นปัญหาและอุปสรรคไปได้เนี่ยมันจะมีความเบิกบานใจ ประเภทที่ฟ้าหลังฝนนี่มันสดใสเสมอ ทำนองนั้น นะเพราะฉะนั้นแล้วก็เอาละตัดสินใจมันบอกว่าท้อแต่มาท้อยังไงก็ต้องสู้ดิ ขึ้นทีเนี้ย เดินละทีนี้อื้อหือ แค่ลงมานี่ก็ปวดขาแล้วนะมันมันชันน่ะต้องต้องเกร็งขา นะเกร็งขาในการยั้งในการเบรกนะตอนขึ้นเช่นเดียวกัน เกร็งเกร็งเหมือนกันแต่เกร็งในการงอขา ตอนลงในเหยียดขา นะตอนขึ้นในงอขาเพราะว่ามันเป็นพักๆขึ้นไปเนี่ยต้องงอขาขึ้นไปแล้วก็ ดึงตัวเองขึ้นไป นะมันก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะเอาไปเรื่อยๆเรื่อยๆบางทีก็ต้องจับรากไม้มันอยู่สูงนะจับรากไม้ค่อยๆขึ้นไป นะโอ้มองแล้วก็ท้อแต่ก็ไปเรื่อยๆพยายามดูใจของตัวเอง นะแทนที่จะไปดูแต่ระยะทางว่าถ้าเราคิดว่ามันยันมันมันนานมันก็นาน คิดว่ามันลำบากมันก็ลำบากนะแต่ถ้าคิดว่ามันง่ายมันก็ง่าย นะคิดว่ามันสะดวกสบายมันก็สะดวกสบายในการก้าวย่างก็ดูใจของตัวเองไปเรื่อยไม่ใช่ไปโทษสิ่งภายนอก ว่าทำไมมันอยู่สูงนักแต่มาดูใจตัวเองที่มันปะทะกับความทุกข์แล้วอะไรมันสะเทือนอยู่ในใจกิเลสมันสะเทือนใช่ไหม ความท้อถอยในจิตในใจมันสะเทือนใช่ไหมแน่นอนแต่ถ้าเรารู้เท่าทันความคิดของตัวเอง มันก็พลิกเปลี่ยนมาเป็นความบากบั่นความอุตสาหะความมีวิริยะ ก้าวไปทีละก้าวจากที่ลมหายใจตอนแรกมันก็หายใจปกติอยู่ แต่มันเริ่มหายใจถี่ขึ้นไงทีเนี้ย มันหนักนะมันหนักก็คือมันมันอยู่สูงนะขึ้นไปเรื่อยๆมันก็เริ่มเหนื่อยนะหายใจถี่ขึ้นถี่ขึ้นพอเรารู้สึกตัวปั๊บเนี่ย นะเราก็ค่อยๆหายใจไม่ตามใจมันนะ ค่อยๆหายใจหายใจยาวๆเรียกว่าหายใจยาวๆนะหายใจยาวๆมันจะเหนื่อยน้อยกว่าหายใจเร็วนะศรัทธาญาติโยมสังเกตได้นะเหนื่อยน้อยนะ ค่อยๆหายใจปล่อยเข้าปล่อยออกรู้ตัวเองในการหายใจ นะก็ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็ไม่ได้พัก นะก็พิสูจน์ใจของตัวเองแหละก็ไปนั่งอยู่หอคอยพอขึ้นไปข้างบนเสร็จก็ไปนั่งอยู่หอคอย แล้วเราก็มองดูบรรยากาศรอบข้างล่าง นะก็มองเห็นหมู่บ้านนะอยู่ไกลสี่กิโลเนี่ยมองเห็น นะอยู่บนหอคอยนะเป็นชะง่อนหินโผล่ออกมานะมองดูครับรอบๆข้างโอ้มันรู้สึกลมก็ปะทะมาเย็น หน้านี้เนาะเขาเรียกว่าฟ้าหลังฝน มันสดใสเสมอพอขึ้นไปได้แล้ว มันเย็นมันโล่ง นะสารพัดอย่างเลยความปิติความอิ่มใจเนี่ยเห็นไหมล่ะการเอาชนะความท้อแท้ในจิตในใจของเราได้ความที่มันไม่สู้อะไรเนี่ยเอาชนะมันให้ได้ นี่ นะพอเราชนะมันได้ถึงแม้จะไม่ชนะเด็ดขาดแต่อย่างน้อยเราก็ชนะในช่วงระยะเวลาหนึ่งขณะหนึ่ง ความสุขใจความปิติใจนี่มันก็เกิดขึ้น เนี่ยเห็นไหมพอขึ้นมาแล้วก็รู้สึกอิ่มใจ รู้สึกสุขใจ นะเพราะว่าตัวเองก็ตั้งใจไปนะแล้วก็ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองที่ตัวเองตั้งใจไว้แล้วก็คือย้อนประวัติศาสตร์ซะหน่อย สมัยเป็นสามเณรน้อยอยู่กับครูบาอาจารย์เนี่ย นะท่านเคยฝึกเคยหัดเคยเกากับเราสมัยนั้นตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้านอนห้าทุ่มตื่นตีสาม นะทุกวันทุกวันเป็นเณรน้อยไม่สะดวกสบายเหมือนทุกวันนี้นะศรัทธาญาติโยมทุกวันนี้สบายมาก นะ เด็กรุ่นใหม่นี่สบายมากตื่นเวลาไหนก็ได้ นะทุกวันนี้แต่แต่ก่อนนี่ไม่ใช่นะอยู่กับครูบาอาจารย์นี่ลำบากจริงๆแต่ก็ไม่เคยคิดว่าเป็นความลำบากนะนะเป็นสิ่งที่ครูบาอาจารย์ท่านฝึกหัดขัดเกลาเรา นะก็ได้ความภาคเพียรความพยายามเนี่ยสังเกตหลวงพ่อเนี่ยกว่าที่ท่านจิตใจท่านจะเข้มแข็งเนี่ย นะเห็นไหมเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยท่านก็จะ ขึ้นมานั่ง บนอาสนะบนอาสน์สงฆ์ นะท่านนอนน้อยนะหลวงพ่อนะท่านขึ้นมานั่งดูญาติโยมนะท่านสังเกตมากเลยนะใครขึ้นมาทำวัดไม่ขึ้นมาทำวัดท่านสังเกตนะ นะใครนำใครไม่นำท่านก็มานั่งดูข้างๆนั่นแหละ นะถ้าเราไม่รู้ตัวก็อาจจะ เอ่อเจอเจอท่านนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเช่นเดียวกันนะเมื่อวานนี้ก็ขึ้นมา สวดมนต์กับญาติโยมหลวงพ่อท่านก็มานั่งอยู่ก่อนแล้วนะ พอถึงเวลาสวดมนต์ปั๊บท่านก็ หลีกไปนั่งอยู่ข้างๆ แต่เราไม่เห็นท่านหรอก นะ <laughs> แต่โยมเขาบอกนะหลวงพ่อมานั่งดูอยู่ ท่านก็บอกว่าท่านก็อนุโมทนากับเราที่ขึ้นมาทำวัด ปกติตอนเช้าก็ไม่ได้มาทำวัดกับโยมนะ นะจะทำวัดที่โน่น นะแต่ก็จะทำวัดสายก็คือสองโมงครึ่ง ตรงนี้ก็จะทำวัดดึกนะก็ตีสี่ก็นึกถึงตอนเป็นเณรว่าครูบาอาจารย์พาทำวัดตีสามต้มน้ำร้อน นะชงชากาแฟถวายท่านต้มน้ำร้อนก็ไม่ได้เสียบปลั๊กนะก่อไฟ นะเป็นเณรน้อยฝึกหัดขัดเกลา ตอนเป็นเณรนี่ลำบากทุกวันนี้สบาย คิดว่าตัวเองสบายนะทุกวันนี้สบายมากเลย แต่เคยคิดไหมว่า เวลาที่เราสบายเนี่ยความทุกข์มันกลับมีมากขึ้นเนี่ยเคยคิดไหม คนเราทุกข์เพราะความสบายนะศรัทธาญาติโยมคือตามใจอะ ตามใจมันมากเกินไปใจมันเหลิง นะพอใจมันเหลิงปั๊บเนี่ย พอมีอะไรขัดจิตขัดใจซะหน่อยมันมันกิเลสมันมันฝืนกิเลสเนี่ยมันมันทำให้ทุกข์ นะแต่ถ้าเราขัดมันอยู่เรื่อยๆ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 กิเลสมันไม่มีอำนาจเหนือเรา นะถึงแม้เราจะไม่ชนะมันเด็ดขาดแต่อย่างน้อยก็พยายามขัดเกลาให้มันลดน้อยถอยลงไป เวลาที่เราไม่ได้ดังใจเราก็เจอมาแล้วนะ ความทุกข์อย่างนี้เราก็เจอมาแล้วนะความหนักหนาสาหัสอย่างนี้เราก็เจอมาแล้ว ยังทนได้นะแค่นี้ทำไมจะทนไม่ได้ อ่าเห็นไหมอันนี้คือความ สิ่งที่เราได้ นะจากที่ศรัทธาญาติโยมก็แล้วแต่ที่มาฝึกหัดขัดเกลาก็ดีอันนี้ก็คือสิ่งที่ได้ นะครูบาอาจารย์ท่านก็ทำเป็นแบบอย่างแล้วหลวงพ่อท่านเป็นทำเป็นแบบอย่างเราเห็นครูบาอาจารย์แล้วก็ชื่นอกชื่นใจ เพราะฉะนั้นแล้วก็เวลาที่เราเจอการงานก็ดี ในก็ให้สู้ นะอย่าไปท้อนะ เจอการเจองานนี่ต้องสู้ต้องมีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานรับผิดชอบ ในสิ่งที่ตัวเองมีตัวเองเป็นด้วยรับผิดแล้วก็รับชอบด้วยนะมันมีสองคำนะ นะส่วนมากคนเราจะชอบรับชอบใช่ไหม รับผิดนี่ไม่ค่อยชอบอะ ถ้าอะไรชอบชอบนี่ฉันก็มีเอี่ยวด้วย ในกิเลสของมนุษย์นะแต่ถ้าอะไรผิดเนี่ยไม่อยากจะมีเอี่ยวกับใครอะถ้าผิดเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเราต้องรับทั้งผิดแล้วก็รับทั้งชอบ นะทำไมต้องรับผิดด้วยก็เพื่อที่จะเตือนตัวเองว่าเออเราต้องรู้จักปรับปรุงแก้ไขตัวเราเอง นะไม่ใช่รับผิดมาเพื่อที่จะตอกย้ำซ้ำเติมตัวเองนะแต่รับผิดมาเพื่อที่จะปรับปรุงแก้ไข การงานของเราที่เราประกอบกระทำเนี่ยเมื่อมันบกพร่องนะอันนั้นก็คือ ความผิดของเราก็ต้องรับผิดด้วยนะแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขเนื้องานของเรานั้น นะแล้วก็ต้องทำงานด้วยมีความฝักใฝ่ทำด้วยใจรักหนักก็เอาเบาก็สู้แล้วก็รู้วิธีการทำนะคนเราชีวิตของคนเราเนี่ยมันไม่ได้สะดวกสบายทุกสิ่งทุกอย่างหรอกศรัทธาญาติโยม นะแต่ว่าเจอปัญหาขึ้นมาหนักก็เอาเบาก็ไม่ถอย นะอันนี้ก็คือคนที่มีที่กำลังใจเข้มแข็ง ต้องมีความรับผิดชอบ แล้วก็ต้องรู้จักจัดกรอบเวลาด้วยนึกถึงตอนเป็นเด็กอาตมานึกถึงตอนเป็นเด็กนะตอนเป็นสามเณรรู้สึกแก่แล้ว นะก็เลยนึกถึงความหลังหน่อยบ่อยเหลือเกิน ตอนเป็นเณร เวลาที่เราเรียนหนังสือเนี่ยเราก็จะจัดตารางในการดูหนังสือใช่ไหม หลายท่านหลายคนก็ทำอย่างนั้นนะ จัดตารางในการดูหนังสือตื่นขึ้นมาตีสี่ท่องหนังสือ ทำไมต้องท่องหนังสือก็มีเหตุผลเพราะว่าช่วงตื่นขึ้นนอนขึ้นมาใหม่ๆเนี่ย นะจิตใจมันจะ ไม่มีอะไรยัง ความวุ่นวายต่างๆนานามันยังไม่เข้าไปใจมันก็ยังว่างอยู่ เพราะฉะนั้นการท่องหนังสือในช่วงที่ใจว่างเนี่ยมันจะจำได้ง่าย นะตอนเช้าๆมันจะจำได้ง่ายตื่นขึ้นมาเนี่ย นะแล้วเราก็จะจัดเวลาว่าเวลานั้นดูหนังสือวิชานี้วิชานี้นะเวลานั้นทำกิจวัตรอย่างเงี้ยเวลานั้นทำกิจวัตรอย่างเงี้ย การงานก็เหมือนกันนะเราก็ต้องรู้จักจัดกรอบเวลาให้กับการกับงานของเราด้วย นะสิ่งไหนควรทำ สิ่งไหนควรทำก่อนสิ่งไหนควรทำหลังสิ่งไหนเร่งรีบสิ่งไหนไม่เร่งรีบ นะสิ่งไหนเป็นกิจวัตรส่วนตัวสิ่งไหนเป็นการงานส่วนรวม นี่ก็ต้องต้องรู้จักจัดเวลาให้เข้าที่เข้าทางด้วย นะแล้วก็ต้องรู้จักพัฒนาเนื้องานด้วย หนึ่งรู้จักรับผิดชอบสองจัดกรอบเวลาสามพัฒนาเนื้องาน นะงานของเราเนี่ยถ้ามันมีข้อบกพร่องต้องรู้จักปรับปรุงแก้ไขแต่ถ้ามันดีอยู่แล้วเนี่ยต้องรู้จักพัฒนาอย่าย่ำอยู่กับที่ นะ อย่าย่ำอยู่กับที่ต้องรู้จักก้าวไปข้างหน้าในการพัฒนาเนื้อการเนื้องานของเรา นั้นแล้วก็แล้วอันสุดท้ายก็คือ เรื่องของการเจือจานสังคม นะพัฒนาเนื้องานเจือจานสังคมหมายความว่าหน้าที่การงานที่เราประกอบนั้น ก็อย่าทำแต่ประโยชน์ส่วนตนจนลืมนึกถึงประโยชน์ส่วนรวมหรือการงานเพื่อส่วนรวม นะคนเราจะมีคุณค่าได้หรือไม่มีคุณค่าได้นี่งานเพื่อสังคมงานเพื่อส่วนรวมนี่เป็นตัวตั้งได้อย่างดีเลย นะจะก่อให้เกิดการ คนอื่นมองเห็นคุณค่าของเราหรือไม่เห็นคุณค่าของเราเนี่ยงานเพื่อสังคมนี่สำคัญมากนี่อย่างหลวงพ่อเนี่ย ท่านทำงานเพื่อสังคมเนี่ย เราท่านทั้งหลายที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าคนทั่วไปที่เขามองเห็นเนี่ย เนี่ย เพราะว่าท่านทำงานเพื่อสังคมโดยแท้จริงเลยไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนแต่เราก็ ทำงานเพื่อตัวเองด้วยทำงานเพื่อคนอื่นด้วยก็คือหน้าที่รับผิดชอบของเราเอง หรือบางครั้งบางทีเราก็มาร่วมกิจกรรมอันนี้ก็คืองานเพื่อสังคม นะถ้าเราทำได้อย่างนี้การงานของเราก็ไม่เสียและตัวเราก็จะมีคุณค่าด้วย อันนี้ฝากไว้เป็นแง่คิดสำหรับช่วงเช้าในวันนี้เอาวันวันละเล็กวันละน้อยเนาะ นะ <laughs> เอามากไม่ค่อยได้เดี๋ยวโยมเอียนธรรมะ <laughs> นะเอาสุดท้ายนี่อาตมาภาพขออนุโมทนา สาธุการกับกุศลเจตนาของศรัทธาญาติธรรมทุกท่าน นะบุญใดกุศลใดอันเกิดจากการประกอบกระทำขอบุญขอกุศลเหล่านั้นจงเป็นพลวปัจจัย นะส่งเสริมให้ทุกผู้ทุกท่านทุกนามทุกคนจงมีแต่ความสุขพบแต่ความเจริญตลอดไปด้วยเทอญ